นี่นะครับติดแค่สองตัวนะครับอัลตราโซนิกนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับผม นะไม่มีบ่อนะไม่มีบ่อนะเป็นอ่ากระมังดำนะครับนี่เดี๋ยวผมเป่าให้ดูนะ นี่นะฮะกระมังสีดำนะครับแล้วก็มีตัวอัลตราโซนิกหนึ่งตัวแล้วก็มี นี่ลูกลอยนะครับเพื่อเติมน้ำนะครับเพราะว่า น้ำมันระเหยออกมาแล้วมันก็จะแห้งนะครับแล้วก็จะมีลูกลอยเติมน้ำไว้นะครับก็คือน้ำไม่ขาดนะครับผม นี่ใช้เทคนิคง่ายๆอย่างนี้นะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับผมนี่นะก็จะเป็นกระมังสีดำๆพลาสติกนะนี่ใส่ตัวอัลตร้าหนึ่งตัวแล้วก็ ลูกลอยนะครับนี่ลูกลอยตัวนี้เพื่อเติมน้ำนะฮะเราตั้งระดับน้ำไว้นะน้ำไม่แห้งนะ น้ำที่พ่นออกมานะครับเป็นไอน้ำนะครับถ้าเราไม่มีลูกลอยน้ำเพื่อเติมน้ำก็จะแห้งนะครับและตัวอัลตร้ามันก็จะไม่ทำงานเพราะว่า ระบบเซ็นเซอร์มันจะตัดนะครับเมื่อน้ำแห้งนะครับผมดีมากครับผมดูนะครับ โอ้โหสวยงามมากครับติดแค่สองตัวนะครับแล้วติดไว้บนพื้นนะครับธรรมดานะครับไม่มีอ่างน้ำนะครับก็ สวยงามแบบนี้นะมันจะวิ่งตามพื้นแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะเหมือนไอหมอกแบบนี้เลยนะครับดูดีๆก็เหมือนเมฆอีกทีหนึ่งนะฮะดูนะฮะ นี่นะครับ